คือควอนตัมเนี่ยนะคะ ถ้าคนที่เรียนฟิสิกส์ดิฉันเป็นเด็กสายวิทย์นะ ดิฉันเรียนฟิสิกส์ ได้ยินคำว่าควอนตัมมานานแล้ว แต่ก็ไม่เคยเข้าใจ <laughs> ว่ามันคืออะไร
เหมือนกัน
มันทำงานอย่างไร คือได้ยินมาแล้วเรียนมานานแล้วยังไม่เคยเข้าใจ แต่ฟังให้ดีค่ะ ในอีก 5 ปีข้างหน้านะคะ นักวิทยาศาสตร์ชาวจีนหวังว่าจะพัฒนาระบบสื่อสารควอนตัมความเร็วสูงทางไกล โดยใช้เฉพาะชิ้นส่วนที่ผลิตในประเทศ ซึ่งสามารถรวมเข้ากับเทคโนโลยีการสื่อสารแบบคลาสสิกได้ ควอนตัมคอมพิวเตอร์คืออะไร ควอนตัมคอมพิวเตอร์คือระบบคอมพิวเตอร์ที่ทำงานด้วยศาสตร์ที่เกี่ยวข้องกับทฤษฎีควอนตัมฟิสิกส์ ต่างจากคอมพิวเตอร์ธรรมดาค่ะ คอมพิวเตอร์ธรรมดานั้นทำงานบนระบบเลขฐาน 2 แต่ควอนตัมคอมพิวเตอร์นั้นจะใช้ Qubit ซึ่งสามารถมีข้อมูลได้หลายสถานะในตำแหน่งเดียว ในขณะที่บิตธรรมดาเป็นได้เพียงแค่ 0 หรือ 1 เท่านั้นนะคะ หากเทียบกันง่ายๆ คือควอนตัมคอมพิวเตอร์คือซุปเปอร์คอมพิวเตอร์ในปัจจุบันนั่นเองค่ะ ใช้เวลาประมวลผลระดับสเกลใหญ่ โดยใช้เวลาประมาณ 10,000 ปี คือคอมพิวเตอร์ปัจจุบันเนี่ยใช้เวลาประมวลผลระดับสเกลใหญ่ประมาณ 10,000 ปีนะคะ แต่ควอนตัมคอมพิวเตอร์นั้นสามารถคำนวณให้เสร็จจาก 10,000 ปีเนี่ยที่คอมพิวเตอร์ธรรมดาใช้เนี่ย แต่ถ้าเป็นควอนตัมคอมพิวเตอร์เนี่ย ประมวล ข้อมูลขนาดใหญ่เนี่ยได้เพียงแค่ 200 วินาทีเท่านั้น
นี่
sundar pichai CEO ของ Google บอกว่า เทคโนโลยีควอนตัมคอมพิวเตอร์นี้ถือเป็นการค้นพบที่เปรียบเหมือนกับตอนที่มนุษย์เคยส่งยานอวกาศออกไปโคจรรอบโลกสำเร็จเป็นครั้งแรกเลยทีเดียว แม้ว่าควอนตัมคอมพิวเตอร์จะสามารถประมวลผลได้เร็วกว่าคอมพิวเตอร์ทั่วไป แต่ในปัจจุบันนี้ควอนตัมคอมพิวเตอร์ใช้อยู่เพียงแค่ในวงการวิจัยทางวิทยาศาสตร์ เนื่องจากยังมีความสามารถอีกหลายด้านที่ยังไม่ถูกค้นพบ รวมถึงต้องใช้ข้อมูลปริมาณมหาศาล เพื่อให้ควอนตัมคอมพิวเตอร์แสดงประสิทธิภาพได้อย่างเต็มที่ค่ะ
ก็ ผมยกตัวอย่างให้ฟังแล้วกันนะครับ เมื่อกี้เราเห็นในภาพเนี่ยอันนี้คือคอมพิวเตอร์ควอนตัมนะที่เป็นแบบท
อืม ค่ะ อื่ ม
อๆ คือสมัยก่อนเนี่ยสมมุติว่าเราจะมีภาพสมัยก่อนที่ ส่งซูเปอร์คอมพิวเตอร์เนี่ยเมื่อก่อน
อืม
ประเทศสหรัฐอเมริกาเนี่ยย้ายระบบภาษีเนี่ยไปให้คนอินเดียทำนะ เพราะว่ามัน outsourcing ถูกกว่าอะไรอย่างเงี้ยนะแต่ทีนี้ไม่ทำละก็ไม่ต้องย้ายเครื่องมาละ
เออ
ไอ้เครื่องใหญ่ๆเนี่ยนะครับ เมื่อกี้ที่เห็นเป็นตับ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 เป็น PCU ECU เยอะหรือว่าเป็นม้วน ถ้าสมัยก่อนจริงๆ คือเป็นม้วนเทปนะฮะ เป็นเทปแล้วหมุนตุ๊บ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 เหมือน อันนี้คือไอ้เขียวๆนี่คือยุคปัจจุบันนี่เรียกว่าซูเปอร์คอมพิวเตอร์นะ ไอ้ซูเปอร์คอมพิวเตอร์เนี่ยช้ากว่าควอนตัมเนี่ย
อืม
เมื่อกี้จากหมื่นปีเหลือ200วินะครับ
เหลือ 200 วินาทีเออ
มัน โอ้โหมันยิ่งใหญ่นะ เดี๋ยวขอให้เจ้าอันนี้ครับขอค้างภาพนี้ไปก่อนนะ มี3อันเห็นไหมฮะ3อันที่จะเป็น
อ่าฮะ
top 500 list ที่จะทำอะไรบ้าง AI เห็นไหมครับ อย่างแรกคือ AI
เอ่ อ Artificial
อันที่สองคือ Big Data Analysis ก็คือว่า
Intelligence อืม
ผม AI เนี่ยคนคงจะเห็นแล้วว่ามัน การที่เราคำนวณได้เร็วเนี่ยเราสามารถที่จะทำ ปัญญาประดิษฐ์ได้ก็คือว่าเมื่อก่อนเนี่ย
อืม
ได้ขนาดไหนเนี่ยตอนนี้ คิดได้เร็วขึ้นประมวลผลได้เร็วขึ้น